สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับที่ พัฒนาการ แปดสิบหก M Signal วันนี้มารีวิว Ford Fiesta หนึ่งจุดห้า ห้า ประตู โอ้โห กำลังรีวิว มาจอดทำไมเนี่ย เอ่อ ล้อแม็กนะครับ มันเป็นล้อแม็ก ขอบ สิบหก สองศูนย์ห้า ห้าห้า สิบหก ยางปี สิบเก้า นะครับ ยังได้อยู่ยางปี สิบเก้าเบาะหนัง นะครับและเครื่องดีมากอยากจะบอกว่าคันนี้นี่ เครื่องดีมากนิ่งมากเสถียรมาก เสถียรมาก นะนี่สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ ไอโฟนเสียงอาจจะดังนะครับแต่ตัวจริงเสียงไม่ดังนะครับ <coughs> เบ้าโช้คเดิมนะครับ เบ้าโช้คเดิม ฝากระโปรงคันนี้มีทำมานะฮะรถเป็นปกติอยู่แล้วมันต้องมีทำสีบ้างอยู่แล้วฮะ แต่ไม่มีชนหนักแน่นอนไม่มีชนหนักแน่นอน นะครับฝาโปรงหน้าเดิมๆเครื่องดีมากคันนี้เครื่องดี ปี สองพัน สิบสามจุดสิบสี่ ทั่วไปเขาจะเรียกว่าปี สองพันสิบสี่ เลยนะ เออเพราะเริ่มใช้เดือนปี สองพันสิบสี่ เดือนมีนา เดือนมีนานะดูจากสำเนาแล้ว ดูจากสำเนาแล้วเป็นเบาะหนังนะครับ Airbag เอ บี เอส หนึ่งจุดห้า ท็อป ไมล์ เก้าหมื่น โลนะฮะ อันนี้ไมล์ เก้าหมื่น โล ไมล์ เก้าหมื่น โล นะครับ ไมล์ เก้าหมื่น โล เบาะหนัง Airbag คู่ นะครับกระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกเพจครับเพจ เพจเดิม เพจเดิม เบาะหนัง เราขายไม่แพงนะครับตัวนี้ก็ผ่อน สามพัน ไปปลาย ถ้า จัดไฟแนนซ์ก็ขาย หนึ่งแสนโอ้โหจะขายราคานี้จริงๆเหรอเนี่ย เอ่อหนึ่งแสนเอ่อคิดก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอทำใจก่อนเดี๋ยวขายแสนหกเก้าก็มันถูกไปป่ะปีสิบสี่นะ ไฟแนนซ์ก็จะด่าอีกขายถูกไปลูกค้าก็จะบ่นอีก เซลล์ก็จะว่าอีกว่าช้าขายถูกๆเลยครับเฮีย ขายถูกเลยครับลูกค้าจะได้แย่งกันสายไหมครับเป็นสายล่อฟ้า แอดมินบอกว่าให้ถ่ายหน้าเต็นท์นะครับขออนุญาตถ่ายหน้าเต็นท์อาจจะดูรกๆนะครับ อาจจะดูรกๆแต่ว่าต้องการเซลล์บอกว่าต้องการความน่าเชื่อถือเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ล่าสุดเราส่งชัยภูมินะไม่ดูรถเลยเพราะว่าเรามีรีวิวก็โอนมัดจำมาเขาต้องการความน่าเชื่อถือในการโอนมัดจำนะครับ ในการโอนมัดจำนะครับแล้วผมจะเดินเลยไปไหนวะ เออ ในการโอนมัดจำนะครับ เอ็ม จี หกพัน โลนะคันนี้โคตรจี๊ด เอ่อตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า ห้า ประตูนะครับ เบาะพับได้ปกติเบาะพับได้นะครับกดพับได้มันมันแน่นกดไม่ค่อยได้กดได้แต่มันแน่นมันไม่ค่อยได้ใช้ครับ ฝาท้ายเดิมๆครับน็อตไม่ขยับนะครับ คันนี้เครื่องดีมากคันนี้เนี่ยคันนี้บอกตรงเลยว่า รู้สึกว่าเครื่องดีเลยแหละ ล้อสวยๆนะขอบสิบหก นะครับ ขอขายมันปีสิบสี่นะครับขอขายหนึ่งเจ็ดเก้าแล้วกัน นะฮะหรือว่าใครนิสัยดีๆอาจจะลดให้นะครับหนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทก็ผ่อน สามพันหก สามพันแปด ประมาณเนี้ยนะครับ สามพันหก สามพันแปด ก็ถูกแล้ว สามพัน กว่าบาท มันจะถูกไปไหนอ่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าสดก็ลดให้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าห้าพันบาท สดลดไป สดลดไป สองหมื่นแล้วกัน สดลดไปสองหมื่นแล้วกันนะครับติดแบ็คลิสต์ไม่ต้องทักนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยคันนี้สวยนะคันนี้สวยสีแดง ได้ล้อสีแดงแล้วก็ หนึ่งจุดห้า ประหยัดด้วยนะฮะ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดสี่ ประหยัดหมดนะครับประหยัดหมดเฟียต้าสมรรถนะดีครับสิบล้อชนไม่ตายนะครับรับประกันเลยเหล็กหนามาก สิบล้อชนไม่ตายแน่นอนใครที่ชอบซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ลูกนะครับเปลี่ยนทัศนคติได้เลยนะครับเพราะตัวนี้ผ่อนแค่ สามพันแปดร้อย บาท นะครับผ่อนแค่ สามพันแปดร้อย บาท หก ปีนะครับฟรียาฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยติดแบ็คลิสต์ไม่ต้องทักนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันยากอ่ะมันทำงานยากนะครับก็ใครทำได้ก็ทำไปเราไม่ทำนะฮะ เราเอาเรื่อยๆดีกว่า ก็เราไหนๆเราก็ขายถูกแล้วนะครับ เราก็ขายถูกแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์นะครับรวมค่าใช้จ่ายให้หมดแล้วสดก็ลดไป สองหมื่น นะครับโอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับ